สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับพี่น้อง มื้อนี้นะครับผมเองบาวาที่พา เอฟ ซี ลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านนะครับ มาเบิ่งงัวหน้าคอกหน้าฟาร์มนะครับมื้อนี้เป็นอีกหนึ่งคอกหนึ่งฟาร์มนะครับผมที่มีงัวหลายครับพี่น้องมื้อนี้เอาแบบล้นคลิปเลยนะครับผม มีผลผลิตจากคอกจากฟาร์มเพิ่นนะครับทั้งตัวที่จด เอฟ นะครับผมแล้วก็ตัวที่ยังบ่ทันได้จด มื้อนี้เปิดรุ่นยานมก็มีด้วยครับพี่น้องงัวทองก็มีแม่ลูกก็มีนะครับมื้อนี้มาอยู่คอกใดฟาร์มใดเดี๋ยวให้เจ้าของเพิ่นแนะนำตัวจักหน่อยนะครับผมสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
แนะนำตัวจักหน่อยนะครับคุณพี่
ครับ ผมสมพงษ์งัวงามครับ
สมพงษ์วัวงามนะครับผม
ครับอ่าจริงใจฟาร์มครับ
จริงใจฟาร์มนะครับพี่น้องเอาซื้อฟาร์มนี่นะครับผมอ่าโลโก้ของฟาร์มพี่กับ เจ เอ ไอ เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
อ่า เจ เอ ไอ นะครับพี่น้องอ่านะฟาร์มอยู่บ้านใดล่ะครับที่ตั้งบ้านนี้
ฟาร์มอยู่บ้านอ่าบ้านโนนแสนสุขครับหมู่แปด
บ้านโน่นแสนสุขตำบล
ตำบลห้วยแอ่งอำเภอเมืองมหาสารคามครับ
อ่าตำบลห้วยแองอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามด้วยครับพี่น้อง
ครับ
เบอร์โทรฟาร์มของคุณพี่เบอร์ใดก็ครับ
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
ห้าเจ็ดเก้าห้า
ห้าเจ็ดเก้าห้าด้วยครับพี่น้องเบอร์โทรเพิ่นเบอร์ไลน์ก็เอ add ไลน์มาเบอร์เดียวกันนี่เนาะพี่เนาะ
แม่นครับ
อ่า add ไลน์มาเบอร์นี้ Facebook ของพี่ชื่อวางได้ก็ครับ
สมพงษ์ง่วงามครับ
สมพงษ์วัวงามด้วยครับพี่น้องมื้อนี้ทั้งเบิดจักโตเลี้ยงอยู่คอกอยู่ฟาร์มไอ้นะครับฟาร์มใหญ่ปานนี้
ครับ ตอนนี้มีสิบหกตัวครับ
มีงัวทั้งเบิดจักโตครับ
มีสิบหกตัวครับตอนนี้
มีสิบหกโตด้วยครับพี่น้องนะครับผมกับดูแลของคุณพี่เพิ่นกับดูแลเองผู้เดียวเลยเนาะพี่เนาะ
กะกับน้องซอยกันครับ
อ่ากับน้องน้องสาวซอยกันเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับมื้อนี้มีหัวโล้นมีแต่ตัวงามๆครับพี่น้องทั้งรุ่นแม่สาวอ่ารุ่นยานมนะครับผมแล้วก็รุ่นแม่ท้องใกล้คลอดก็มีครับพี่น้องแม่ลูกก็มีมื้อนี้มักแนวใดของดีของงามพันธุกรรมดีนะครับที่สมพงษ์อ่าของของคุณพี่สมพงษ์เนาะจริงใจฟาร์มพาเบิ่งทุกตัวแหละครับพี่น้องมื้อนี้นะครับมักตัวใดกระโทษทักทายมาหาคุณพี่เพิ่นได้เดี๋ยวไปเบิ่งแม่ที่เรียกกันเอาตัวใดก่อนครับคุณพี่
ครับ ครับ เอาใส่หน่อยๆก้อนครับ
เอารุ่นน้อยรุ่นยานมเนาะแม่สาวนะครับเอาจังเปิดมาตัวแรกนะครับ
ครับ ครับ เอาเอาตัวนี้ครับ ครับ
ตัวแรกนี่ลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับผม
ลูกสาวซีไว้ศูนย์เก้าหกจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่น
แปดเดือนครับตัวนี้ครับ
อายุแปดเดือนนะครับ
แดงบ่มีด่างครับ
อ่านะครับส่วนสูงอยู่ประมาณร้อยเท่าไรครับพี่
ร้อยยี่สิบห้าบวกครับ
อ่าร้อยยี่สิบห้าบวกอายุ
แปดเดือนครับ
แปดเดือนเอาเปิดมาตัวแรกแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์ซีไว้ศูนย์เก้าหกเด้อพี่น้อง
ครับ
หลายไปได้ล่ะครับเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไปสี่สิบเจ็ดครับ
สี่หมื่นเจ็ดพัน แม่เพิ่นเท่าไหร่ใหญ่ไปไหนแม่เพิ่น
แม่เพิ่นกับร้อยสี่สิบห้าบวกครับแม่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกอยู่นะครับเนาะ
เบื้องแข้งขาก็สูงดีครับ
เอาแข้งขาดีนะครับผมตำหนิมีบ่ครับแม่นี่
ประกันตำนี้ครับผม
อ่าบ่มีตำหนินะครับเนาะเอาตัวต่อไปเอาตัวไหนครับ
ตัวนี้ครับ
เอาอีกแม่หนึ่งนะครับผมอ่าเปิดหัวมาเอาราคาอ่าพ่อแบ่งกันไปเลี้ยงครับพี่น้องอันนี้ลูกสาวพ่อไหนครับ
ตัวนี้เจ้าของเก่าเพิ่นก็ว่าลูกซีไว้ครับ แต่เพิ่นบ่ได้ใบเพิ่นเสีย
อ๋อนะครับผมเอาหัวหน่อยกับทายอยากจะน้อยพี่น้องนะครับ
ครับ ครับเพิ่งเพิ่งเอามายังบ่โดนครับ
ครับผมเอาตัวนี้
ตัวนี้งัวสิบสามเดือนครับ
อายุสิบสามเดือน
ครับ
ส่วนสูงกับร้อย
น่าจะร้อยสามสิบได้อยู่ครับ
อ่าประมาณร้อยสามสิบอยู่นะพี่เนาะ
ครับ
นะครับประมาณร้อยสามสิบได้ นะครับเอานิ่งจักหน่อยนะครับ
ครับ
หลายไปได้แล้วครับราคาเปิดไว้แม่นี่
ตัวนี้เปิดไปสี่สิบห้าครับ
สี่หมื่นห้าพันครับพี่น้อง
ครับ
อันนี้เป็นงัวสาวอายุสิบสอง สิบสามเดือน
ครับ
นะครับตัวที่แรกเปิดเท่าไหร่ก็ครับ
สี่สิบเจ็ดครับ
สี่สิบเจ็ดตัวนี้สี่สิบสามด้วยครับพี่น้อง
สี่สิบห้าครับตัวนี้
โอ้สี่สิบห้านะครับผมเอายกคู่กันก็ได้ครับพี่น้องสองตัวนะครับเอาไปคู่กันพ่อได้มีมูนะครับผมราคานี่ยังต่อรองได้
ครับ
เอาตัวใดอีกเนาะครับที่นี่เอารุ่นยานมครับพี่น้อง
อ่า ครับ มาตัวนี้ครับ
เอานะครับมาอีกหนึ่งหนึ่งสาวหรือหนึ่งผู้ครับ
หนึ่งสาวครับผม
อ่าหนึ่งสาวนะครับ ตัวนี้ลูกสาวพอได้ละครับนี่
ตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง ครับ มีใบครับตัวนี้
ลูก ลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง มีใบครับพี่น้องนะครับ ประมาณแต่เดือนแล้วครับอายุเพิ่นแม่นี่
ตัวนี้ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนครับ
โอ้ขดูกใหญ่ด้วยครับพี่น้องแม่นี่นะครับผม
ครับ สูงใหญ่ครับ
งัวน้อยอายุสิบเอ็ดเดือน
ครับ
นะครับผม เพิ่งครับพี่น้องเพิ่นไล่เขามากล่องจักหน่อยนะครับ
อ่าบ่ขยับบ่ขยับอ่า
นี่ครับลูก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับผม
ปกติปกติเชื่องดีอยู่ครับ แต่อันนี้เห็นคนหลายก็เลยตื่นจะได้ปกติเชื่องดี
เคเอฟสามหนึ่ง ครับพี่น้องให้เบิ้ง ต้นโตดีหลายไปได้แล้วครับราคาเปิดไว้
ตัวนี้เปิดไว้สี่สิบเก้าครับ
สี่หมื่นเก้าต่อรองได้ครับพี่น้อง
ตัวนี้
งัวกันได้อาหารเต็มกันเนื้อมาเต็มกว่านี้เรื่องโครงสร้างมาดีแล้วพี่น้องเบื้องโครงสร้างเพิ่นลูกสาว เค เอฟ สามหนึ่ง นะพี่น้องชีดกับงามนะครับลำตัวยาวส่วนสูงร้อยสามสิบบวกอยู่ครับส่วนสูงเพิ่น นะครับเอาสามโตผ่านไปแล้วแม่สาวน้อย
ครับ
นะครับผมเอาต่อไปเอาเป็น
เอา เอฟ หนึ่ง นี่ครับตัวนี้
เอา เอฟ หนึ่ง นะครับเนาะ
ครับ
นะครับสีแดงเข้มๆเลยพี่น้องแม่นี่ หนาลึกนะครับผมแดงหนาลึกนะครับ เอฟ หนึ่ง ตัวนี้จดเรียบร้อย
ครับ
นะครับลูกสาวพ่อไหนครับตัวนี้
ลูกสาวเอ่อ เค เอฟ หกแปด ครับ
ลูกกาเลส เค เอฟ หกแปด ครับพี่น้องหนาหนาลึกๆเลยนะครับผมจักเดือนแล้วครับอายุเพิ่นตอนนี้
ตัวนี้สิบเอ็ดเดือนครับ
สิบเอ็ดเดือนครับพี่น้องลูกสาว
ครับ
เค เอฟ หกแปด นะครับผม เอาเบิ่งเห็ดเขาเรียบร้อยตี F นะครับจด F ได้ใบ F ไหมครับพี่
อ่าเพิ่งส่งครับ
อ่าเพิ่งส่งจดนะครับผม
กันในอีกประมาณเดือนกว่าครับ
เอาตัวนี้ เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้อง เอาเดี๋ยวนะครับให้เบิ่งต้นโตเพิ่นโอ้หนาลึกด้วยครับพี่น้องงัวน้อยแม่นี่สีแดงเข้มเม็ดบักขามเลยหลายไปได้แล้วครับฟังราคาเปิดเนี่ย
ตัวนี้เปิดไว้เก้าสิบห้าครับ
เก้าหมื่นห้าพัน
ครับ
นะครับตัวนี้ลูกสาวกาเลส เค เอฟ หกแปด เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องนะครับ ตัวนี้สีแดงเข้มเม็ดบักขามเลย นะครับได้หนาได้ลึกเบื้องครับพี่น้อง โบดพร้อมนะครับผม อกใหญ่ไหล่กว้างนะครับหนาลึก เก้าหมื่นเท่าไหร่ครับพี่
เก้าหมื่นห้าครับ
เก้าหมื่นหาต่อรองได้เนาะครับเนาะ
ครับ
เอาต่อไปเป็นตัวใดครับ
เอาเป็นแม่ทองนี่ครับ
เอาเป็นแม่ทองเนาะครับเนาะ
ครับ
นะครับหลายท่านว่าเอาแบบคุ้มว่าต้องเลี้ยงโดนเอาติดทองนี่ครับเพิ่นผสมติดทองมาแล้ว
ครับ
เอาไปเลี้ยงทาเบิ้งลูกเพิ่นอย่างเดียวนะครับ
ครับ
ลูกที่ใดค่าทองครับตอนนี้
อ่าลูกสองครับ
สองค่าทองเนาะครับเนาะ
ครับ
เอานะครับลูกที่สองค่าทองสูงหนึ่งร้อยสี่สิบบวกเนาะครับเนาะ
ครับ
ร้อยสี่สิบบวกนะครับเป็นแม่ทองเจ้าเดือนแล้วครับในทองเพิ่น
ครับ อ่าท้องหกเดือนกว่าครับอัลตราซาวด์เรียบร้อยครับ
หกเดือนกว่าๆกับพอได้อยู่ครับ
กับอ่าวิโก้สองล้านแยกเพศครับ
อ่าวีโก้สองล้านแยกเพศนะครับผมเจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ให้เฟือพัดครับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
เอาประกันติดทองให้ได้นะครับพี่น้องแม่นี่
ประกันครับอัลตราซาวด์เรียบร้อยครับผม
อันตราซาวเรียบร้อยหลายไปไหนครับมองเปิดบานี่
เปิดไว้แปดสิบเก้าครับ
แปดสิบเก้าครับพี่น้องนะครับผมติดทองเรียบร้อยกับวีโก้สองล้านของโชคเนรมิตฟาร์มครับพี่น้อง
ครับ ครับ ครับ
แม่นี่ราคานี่ต่อรองได้ทุกโตเด้อครับพี่น้อง
ครับ
เรื่องรถขนส่งบ่ต้องห่วงนะครับพี่เพิ่นมีรถขนส่งของเพิ่นเองเพิ่นแล่นส่งให้ได้สบายครับพี่น้องนะครับผมขันไกลอีหลีก็คุยเรื่องค่าน้ำมันค่าขนส่งแต่ขันบ่ไกลก็อาจจะบวกอยู่ในราคางัวนะครับเอาตัวต่อไปตัวไหนครับผม
ครับ ตัวนั้นก็ได้ครับ
เอาแม่นี่เนาะตัวนี้เอฟ
ครับ
หนึ่ง
ครับ
นะครับตัวนี้เป็นงัว เอฟ หนึ่ง นะครับออกไปดิครับ อันนี้ เอฟ หนึ่ง ครับพี่น้องนะครับผม เจ เอ ไอ ศูนย์ ห้า เอฟ หนึ่ง ร้อยห้าสิบขึ้นอยู่ครับส่วนสูง นะครับเป็นงัว สาวทองแรกด้วยนะครับเพื่อทองสอง
ทองทองแรกครับทอง เค เอฟ สามหนึ่งครับ
อ้าวนะครับผมงัวสาวทองแรก เค เอฟ สามหนึ่งนะครับพี่น้อง
ครับ
จักเดือนนะครับในทองบัดนี้
ทองแปดเดือนแปดเดือนกว่าแหละครับ
แปดเดือนกว่าๆครับพี่น้องแม่นี่ ใหญ่เง่าครับพี่น้องนะครับสูงใหญ่เง่าพัวหางลามดีนะครับ ประกันส่วนสูงแน่นอนครับพี่น้องร้อยห้าสิบถึงแล้วนะครับ
ครับ
ในทองตำหนิหมองอื่นมีป่ะครับ
บ่มีตำหนิประกันตำหนิครับ
อ่าประกันบ่มีตำหนิเด้อพี่น้องแม่สาวท้องแรกนะครับผมพอได้ก็ครับในทอง
สามหนึ่งครับ
เค เอฟ สามหนึ่ง ฟังราคานะครับ เอฟ หนึ่ง ทองเค
อ่า
เอฟ สามหนึ่งนี่
ตอนนี้ตัวนี้เปิดไว้สิบเก้าหาพันครับ
อ่าแสนเก้าหมื่นห้าพันทองแปดเดือน
ครับ
นะครับผมเอานะครับอีกเดือนกว่าๆก็คลอดแล้วพี่น้องนะครับเกี่ยวเขาแล้วพอดีนะครับน่าจะคลอดใส่ปีใหม่พอดีหน่อยเนาะ
แม่นครับ
ปีใหม่พอดีผู้กำลังหาพันธุกรรม
กลาง
เค เอฟ สามหนึ่ง
ครับ
โตเพิ่นเองนี่เป็นลูกพ่อใด
ลูกอ่า เอส เค สี่สามสามครับ
เป็นลูกสาว เอส เค สี่ สามสาม นะพี่น้องแม่นี่ลูกสาว เอส เค สี่ สามสาม ติดทองกับ เค เอฟ สามหนึ่ง หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน นาะครับเนาะ
ครับ
เอฟหนึ่ง
อ่า
มีใบ F ครบนะครับผม
กำหนดคลอดกับกลางเดือนหน้าครับ
กลางเดือนหน้าเลยนะครับเนาะ
ครับ
นะครับผู้สนใจทักเพิ่นมาได้ครับพี่น้องนะครับหัวโลนงามๆนะครับผมนมก็ลงแล้วนมก็งามพร้อมต่อไปเป็นแม่สาวนะครับเนาะ
ครับ ตัวนี้ท้องตัวนี้เพิ่งผสม
อ่าแม่สาว
ผ่านรอบมือนี้มืออื่นนี่แหละครับ
อ่านะครับเพิ่งผสมผ่านรอบอ่าน่าจะมืออื่นผ่านรอบนะครับเนาะ
ครับ ผสมวันที่สิบเจ็ดครับ
อ่าเป็น แม่สาวครับพี่น้องอันนี้ก็ร้อยห้าสิบได้
ครับ
นะครับเรื่องส่วนสูง
ยืนงานลูก
นะครับ โอ้ครับพี่น้องแม่นี่สูงใหญ่คือกันนะครับ
ครับ ตัวนี้ตัวนี้ เอฟ หนึ่งครับ ลูกซูเปอร์เอ็กครับ
อ่าลูกสาวซูเปอร์เอ็ก เอฟ หนึ่ง นะครับพี่น้องตัวนี้ ทรง จดมีใบเพชรดีกรีครบนะครับผม ตอนนี้สถานะท้องอ่า
ครับ
นะครับผมผสมแล้วนะครับสถานะผสมแล้ว ผ่านรอบมืออื่นครับพี่น้อง ก็พอได้อยู่ครับ
ครับแยกเพศนอกครับ สาม เอ็กซ์ Red River ครับ
อ่านะครับทับเจ้าเลดริเวอร์ได้พี่น้อง สาม เอ็กซ์ เลดริเวอร์ เก้าหกหกด้วยเนาะแต่ผมจำไม่ผิดนะครับผม
ครับ ครับ
อ่า สาม เอ็กซ์ แยกเพศนอกนะครับ เก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับพี่น้อง ที่เด็ดเลยนะครับผมแม่นี่
ครับลูกซุปเปอร์เอกขาใหญ่ครับแม่นี่
เอานะครับลูกซูเปอร์เอ็กทองกับเลดริเวอร์คอนอก สาม เอ็กซ์ เอช เค เลดริเวอร์ เก้าหกหก นะครับผมจำว่าผิดนะครับผม
เดี๋ยวลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หลายไปได้แล้วครับวันนี้ฟังราคาเปิดนะครับ
เปิดไปสิบสามหาพันครับ
อ่าสิบสามหาพันเอาไปรุ่นครับพี่น้องนะครับผ่านรอบมืออื่นนี่แหละพี่น้อง
ครับ
นะครับ แสนสามหมื่น ห้าพันนะพี่เนาะ
แมนครับ
อ่าต่อรองได้ลูกสาวซูเปอร์เอ็ก เอฟ หนึ่งนะพี่น้องผสมกับพอพันง่วนอกแยกเพศนอกนะครับผมเก้าสิบสามถึงเก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์มีโอกาสเป็นตัวเมีย นะครับผมเอาต่อไปเอาตัวไหนครับ
ตัวนี้ว่าสิเปิดอยู่แต่ว่าตุ่มมันคือสิบ่ยุบครับไอ้ที่เป็นห้อยตีนะครับบ่ยุบก็บ่เปิดมันดอกครับ
เอานะครับผม เอาโตต่อไป
ตัวนี้ก็เปิดไว้เพื่อมีคนสนใจครับนี่
อ่า
ครับ ตัวนี้ก็ อ่าท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง
อ่าทอง เค เอฟ สามหนึ่ง
หาเดือนครับ
หาเดือนทองที่ใดครับในทองเพิ่น
หาเดือนกว่า ท้องที่สามครับ
ทองที่สามครับผมออกกระทบปลายหูเพียงปากพอดีแต่ว่าหนาลึกครับพี่น้องโตดีเลยครับพี่น้องแม่นี่นะครับ
ครับ เป็นเป็น เอฟ หนึ่งครับ
อ่าเอฟ หนึ่ง มีใบเพชรดีกรีจดเรียบร้อยนะครับลูกเพิ่นเอาไปต่อยอดก็คือ เอฟ สอง นะครับผมขอดออกมาเนี่ยคือตี เอฟ สอง เป็นตัวเมียนะครับผม ส่วนสูงร้อยห้าสิบหอดนะพี่เนาะ
ครับผมร้อยห้าสิบบวกครับ
อ่าร้อยห้าสิบหอดอยู่ตำนี้มีมองได้ปะครับ
บ่มีประกันตำหนิครับ
บ่มีนะครับผมประกันทองให้หลายปานใดครับแม่นี่เปิดไว้
ตัวนี้เปิดไปเก้าสิบห้าครับ
เก้าสิบห้าต่อรองได้เด้อพี่น้องราคานี่ต่อรองได้นะครับได้งัวทองนะครับประกันทองให้
ครับ
ตรวจทองเรียบร้อยนะครับผู้เอาไปก็ถือว่าเอาไปต่อยอดเลี้ยงบ่โดนก็ได้เห็นลูกแล้วนะครับเงินลงทุนไปข้าวเดียวก็มีกำไรเป็นลูกเป็นตกออกมานะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับสำหรับมือใหม่อยากได้งัวไปเลี้ยงนะครับแนะนำเป็นงัวทองนี่จะดีที่สุดนะครับเอาตัวต่อไป นะครับอันนี้แม่ใหญ่เลยนะครับผม
อันนี้ไป
เอาแม่ใหญ่เลยนะครับตัวนี้
แม่ใหญ่ครับตัวจ้าฝูงเลยครับตัวนี้ครับ
อันนี้จ้าฝูงเลยนะครับผม
ครับ
ติดทองก็พอได้อยู่ครับตอนนี้
ติดทองกับ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เคเอฟ สามหนึ่ง นะครับผมตอนนี้ก็คือว่ามีแผลห้อยเป็นลำปีเนาะพี่เนาะ
ครับ
ห้อยเป็นลำปีแต่ว่าหายแล้วล่ะน่าจะแผลตั้งแต่
แผล
ปีก้อนๆผุนนะครับผม
แมนครับแผลแต่เป็นที่แรกแหละครับแต่หายดีแล้วก็หายนมลูกสมบูรณ์ดีแล้วเลี้ยงลูกเก่งครับงัวตัวนี้
ครับผมเอาตัวนี้ใหญ่ยาวดีนะครับพี่น้องนะครับลำใหญ่อ่านะครับตัวใหญ่ลำยาวนะครับตัวนี้
เป็นลูกของเลดเลมโบครับงัวตัวนี้
อ่าเป็นลูกสาวของ
เลดเลมโบ
เลดแลมโบนะครับผมตอนนี้ท้องอยู่กับพอ
เค เอฟ สามหนึ่งครับ
เคเอฟ สามหนึ่ง จักเดือนแล้วล่ะครับในท้องเพิ่น
เจ็ดเดือนเจ็ดเดือนครับ
เจ็ดเดือน
ครับ
นะครับผมนมบ่มีติงนะครับผมตำหนิบ่มี
บ่มี ครับ
ตัวนี้เป็นจ้าฝูงเพิ่นได้เลยครับพี่น้องอันนี้เปิดไว้ผู้อยากได้พันธุกรรมนะครับเจ้า เค เอฟ สามหนึ่ง อีกหนึ่งแม่ ติดทองประกันทองให้ลูกที่ไหนในทองเพิ่นก็ครับ
ลูกที่สามครับ
สามค่าทองเด้อครับพี่น้อง ร้อยห้าสิบบวกครับส่วนสูง ฟังราคานะครับพี่หลายไปไหนก็ครับ
ตัวนี้เก้าสิบเจ็ดครับ
เก้าหมื่นเจ็ดพันราคานี้ยังต่อรองได้เด้อพี่น้องเก้าหมื่นเจ็ดพัน
ครับ
นะครับงวดทุกตัวอยู่นี่ต่อรองได้หลายเรื่องรถขนส่งไม่ต้องกังวล มีส่งหอดหน้าหอดคอหอดฟาร์ม
<laughs> ครับ
นะครับผมผู้อยากจะเริ่ม
รับจ้างส่งพร้อมครับรับจ้างส่งทั่วไทยพร้อม
อ่ะนะครับ
ครับ
ฝากฝากก็ได้เนาะครับเนาะเพราะว่าพี่เล่าเรียนรถส่งงัวน้ำนะครับผมเจ้าของขอเพิ่นต่อไปเอาตัวไหนครับ
ครับ น่าจะหมดแล้วล่ะครับ
อ่าเบิดแล้วเนาะอ่าตัวนี้ก็ท้องคือกันเนาะตัวนี้
ครับ ท้องครับแต่ว่าอยากเปิดอยู่แต่ว่าเป็นที่เป็นห้อยตีนี่มันมันยุบลงมาหลายครับก็เลย
อ๋อบ่ไปยังครับบองหันมันเป็นเป็นตุ้มครับซื่อๆนะครับ
เอ้ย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 
นะครับผมเอานะครับ เอานะครับแม่นี่ท้องก็พอได้อยู่ครับ
ท้องครับเอ่อ เค เอฟ สามหนึ่งครับ
ท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง ตัวเพิ่นเป็นลูกพ่อใดครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ
ลูกสาว ซี วาย ศูนย์เก้าหกท้องกับ เค เอฟ สามหนึ่ง เอานะครับผมจักเดือนแล้วพี่ในท้อง
หกเดือน หกเดือนครับ
หกเดือนครับพี่น้องท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นะครับตอนนี้ก็คือเป็นคล้ายๆกับบ้านเฮาเอิ้นเป็นหยังก็เป็นเป็นสารเนาะ
ผมเอาแสครับแสตีมันนะครับ
แสตีแล้วเป็นเนื้อปูดๆขึ้น
แมนครับ
นะครับคล้ายๆเป็นหนังปูดขึ้นนะครับผม เอานะครับ นี่ครับหลายไปได้แล้วครับคันพี่น้องมักน้ำขั้นบวาตำนี้อยู่ท้ายมัน
อ่าตัวนี้เปิดสิบสามครับ
เปิดไว้แสนสามนะครับพี่น้องเอาแม่นี่แสนสามนะครับอ่าตัวตัวนั้นก็ใกล้คลอดแล้วครับพี่น้องเบิ้งนะครับนมจางแล้วนะครับ เอานะครับผู้สนใจก็ทักเพิ่นมาได้นะครับแต่ละตัวอยู่นี่อยู่คอกอยู่ฟาร์มนะครับตัวนี้เพิ่นพอได้เปิดนะครับตัวนี้ก็แม่บอกเพิ่นนะครับลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ตัวนี้ลูกซีไว้ครับว่าได้เปิดครับ
ลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกบ่ได้เปิดนะครับท้องไปครับพี่ตัวนี้
ยังบ่ขึ้นเลยครับ
บ่ได้เป็นสัตว์เนาะอันนั้นลูกซี
ครับมันเป็นงัวน้อยอยู่แต่มันแห่งตัวใหญ่
วายศูนย์เก้าหกเพิ่นก็สิเอาไว้ทับไว้ผสมซะก่อนนะครับผม โอ้งามงามครับพี่น้องสาวหน่อยลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกแม่นี่ สำหรับผู้สนใจนะครับมาเยี่ยมมาชมมาเบิ่งตัวจริงทุกตัวอยู่นี่ตัวเพิ่นบ่ได้เปิดขันมักน้ำเพิ่นอีหลีก็จังว่าเบิ่งเอาครับพี่น้องนะครับหลายตัวนะครับผมสิบกว่าตัว นะครับมักตัวใดก็มาทักเอาตามตัวอยู่ในคลิปไผเบิ่งแล้วยังบ่ทันได้จุใจก็มาเบิ่งตัวจริงได้ครับพี่น้องงัวมีให้เลือกหลายครับอยู่คอกเพิ่นนี่นะครับมาหอดคอกหอดฟาร์มเพิ่นแล้วมาเห็นตัวจริงแล้วจึงตัดสินใจก็ได้ผู้มีเวลาก็เชิญชวนครับพี่น้องโทรมาเบอร์ใดก็ครับพี่
ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เจ็ดหนึ่งสาม
เจ็ดหนึ่งสาม
ห้าเจ็ดเก้าห้า
ห้าเจ็ดเก้าห้าด้วยครับพี่น้อง add ไลน์มาเบอร์นี้นะครับ Facebook กับสมพงษ์งัวงามภาษาไทยเดี๋ยวผมขึ้นให้นะครับผมเบอร์โทรเบอร์ไลน์หรือมาชมตัวจริงได้บ้านใดก็ครับ
อ่าบ้านโน่นแสนสุข
บ้านโนนแสนสุขตำบล
ตำบลห้วยแอง
ตำบลห้วยแองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนะครับพี่น้องมื้อนี้กะที่ นะครับฟาร์มพี่ซื้อวางได้ก็ครับ
จริงใจฟาร์มครับ
จริงใจฟาร์มนะครับเลี้ยวเขาซ้อยขางโรงเรียนบ้านห้วยแองเขามาเลยครับพี่น้องขางหัวห้วยแองนะครับผมขันมาจากสารคามกับเลี้ยวซ้ายขางหัวโรงเรียนห้วยแองนะครับเขามาประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย เมตรเนาะพี่เนาะ
ครับผม
ก็หอดเลยมาบ่ยากนะครับงัวทุกตัวอยู่นี่เรื่องตำหนิบ่ต้องกังวลนะครับเพิ่นรับประกันให้สงสัยหม่องใด add ไลน์เพิ่นมามาเบิ่งตัวจริงก่อนก็ได้นะครับสำหรับมื้อนี้ก็ ถือว่าได้เบิ่งหลากหลายนะครับผู้กำลังอยากเลี้ยงงัวเกี่ยวเขาไม่แล้วเขาแล้วทงแล้วทามีพื้นที่เลี้ยงก็มาเอางัวไปเลี้ยงนะครับซ้ำได้ลงหน้าปีหน้าก็ได้ขายออกแล้วล่ะพี่น้องนะครับเลี้ยงข้าวหอดลงหน้าปีหน้าคันบ่อยาก เลี้ยงในช่วงหน้าฝนก็แบ่งออกก็ได้ครับพี่น้องงัวอยู่นี่ทุกโต คุณภาพเอกสารใบหลอดครบเด้อครับพี่น้องบ่ต้องกังวลนะครับเจ้าของเพิ่นเลี้ยงเองดูแลเองนะครับผมก็ถือว่ามีคุณภาพทุกตัวงัวอยู่นี่บ่มีตัวจ้อยสังเกตดีๆครับพี่น้องใหญ่หนาทุกตัวบ่งบอกว่าคนเลี้ยงเอาใจใส่และดูแลเป็นอย่างดีนะครับผมจังได้กับมื้อนี้ก็ขอบคุณคุณพี่หลายนะครับผมจากลาพี่น้องมาทำนี้อย่าลืมเป็นกำลังใจกับกดไลค์กดแชร์ด้วยครับพี่น้องมักของดีก็ฝากไว้ฟาร์มได้ก็ครับ
อ่าจริงใจฟาร์มครับ
จริงใจฟาร์มครับพี่น้องอ่ะจากลาไปทำนี้ครับผมสวัสดีครับ